สวัสดีครับ วันนี้ดูการหาฟังก์ชันตรีโกณของมุมอีกแบบนะครับ คราวนี้เยอะๆเลยแล้วกันนะครับ สัก หนึ่งร้อยสิบห้า พายส่วนหกอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ อยากทราบว่าไปตกที่ไหน ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเป็นจำนวนคละก่อนนะครับ หกไปหารหนึ่งร้อยสิบห้า ลองหารดูนะครับ เอาตั้งหารในกระดาษทด หก หารหนึ่งร้อยสิบห้า หก หนึ่ง หก เหลือเศษห้า หนึ่ง ห้า ลงมา หก แปด สี่สิบแปด เก้า ห้าสิบสี่ ในเก้านะครับ ห้าสิบสี่ เหลือเศษหนึ่ง เราก็จะเห็นว่าได้ สิบเก้า แล้วก็เหลือเศษหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ สิบเก้า เหลือเศษหนึ่ง ส่วนหก เขียนใหม่ในรูปพายก็จะได้ สิบเก้า พาย แล้วก็บวกกับอีก หนึ่ง พายส่วนหก ก็คือพายส่วนหกนะครับ เอาละ เราก็มาดูว่าเขาไปตกที่ไหนนะครับ มุมการวัดครั้งนี้ไปตกที่ไหนในวงกลมหนึ่งหน่วยของเรา ก็วาดวงกลมหนึ่งหน่วย อันนี้แกน x นี่แกน y นะครับ แล้วก็วาดวงกลมหนึ่งหน่วยขึ้นมา จืด แล้วก็ตรงนี้ศูนย์นะครับ ตรงนี้พายส่วนสอง พาย สามพายส่วนสอง ครบรอบก็สองพายครับ ตำแหน่งนี้มีสองชื่อ โอเค สิบเก้าพาย แล้วก็เติมไปอีกพายส่วนหก สิบเก้าพายอยู่ที่ไหนครับ ถ้าแยกเขียนให้ ให้ครบสองพาย เราก็จะแยกได้เป็น สิบแปด พาย ถูกไหมครับ สิบแปด พาย บวกกับอีกพายหนึ่ง ครับ สิบเก้า เนี่ย สิบแปด พายก็คือ สองไปหารก็ได้เก้ารอบใช่ไหมครับ เพราะหนึ่งรอบคือ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด เราก็จะได้ทั้งหมดเก้ารอบ แล้วก็บวกไปอีกพายหนึ่งนะครับ เติมไปอีก มาตกตรงนี้แล้ว สิบแปด พาย เติมไปอีกพาย ก็เติมไปอีก หมุนต่อมา มาตกตรงนี้อีกพายหนึ่ง แล้วก็เติมไปอีกพายส่วนหก พายส่วนหกนี่เท่าไหร่ล่ะ พายส่วนหก ถ้าจำได้นะครับ เราคงทำกันบ่อยๆแล้ว พายส่วนหกก็คือ สามสิบ องศานั่นเอง เนื่องพอมาตกตรงนี้ก็เติมไปอีก สามสิบ องศา ปึ๊บ หมุนต่อมาอีกนะครับ เราก็จะได้ว่ามุมที่เราหาอยู่มาตกตรงนี้นะครับ ชึบ เอาละ ตรงนี้ก็คือ สามสิบ องศา ครับ ตรงนี้ค่าไซน์กับคอสเป็นอะไร เราก็เขียนไว้เลยนะครับ ไซน์คือ y ใช่ไหมครับ ไซน์ของ สามสิบ ก็คือ หนึ่งส่วนสอง แต่เนื่องจากไซน์เนี่ยมาตกตรงข้างล่าง ไซน์คือ y มาตกข้างล่าง ก็ต้องเป็นลบ ดังนั้นไซน์ก็ต้องเป็นลบ cos คือ root สามส่วนสอง cos ก็มาตกฝั่งซ้าย cos คือ x มาตกฝั่งซ้ายนะครับ ดังนั้น cos ก็เป็นลบเหมือนกัน ตึ๊ก นี้ เราก็ได้ cos กับ sin มาแล้วของตำแหน่งนี้ พอได้ cos กับ sin แล้วเราก็หาฟังก์ชันค่าฟังก์ชันตรีโกณทั้งหกได้เลย sin ของมุมเขียนมุมไว้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า สีน้ำเงินแล้วกัน หนึ่งร้อยสิบห้าพายส่วนหก ตรงนี้ ไซน์ของหนึ่งร้อยสิบห้าพายส่วนหก เท่ากับ ลบ หนึ่งส่วนสอง cos ของหนึ่งร้อยสิบห้าพายส่วนหกเท่ากับ ลบ รูทสามส่วนสอง แทน ของหนึ่งร้อยสิบห้าพายส่วนหกเท่ากับ ก็คือแทนของ สามสิบ องศานั่นเอง ยังจำกันได้ใช่ไหมครับ แทน สามสิบ องศาก็คือเซนหนึ่งส่วนรูทสาม หรือถ้าคิดเครื่องหมายก็คือไซน์ส่วน cos เอาลบหารด้วยลบ เครื่องหมายลบก็จะถูกตัดออกไปนะครับ ก็จะเหลือแต่บวก นะครับ หรือใครจะจับเอาไซน์ตัวนี้หารด้วย cos ตัวนี้ก็ได้นะครับ จับหารกันหารแบบนี้นะครับ ลบหนึ่งส่วนสองหาร รูทสามส่วนสองลบนะครับ ไปจับแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมาย ก็จะได้คำตอบนี้เหมือนกัน ลองคิดดูนะครับ cosec cosec หนึ่งร้อยสิบห้าพายส่วนหก cosec ก็คือส่วนกลับของไซน์ ลบหนึ่งส่วนสองส่วนกลับก็จะเป็นลบสองส่วนหนึ่งหรือเท่ากับลบสองนั่นเองนะครับ sec หนึ่งร้อยสิบห้าพายส่วนหก ก็คือส่วนกลับของของ cos ก็จะได้ลบสองส่วนรูทสาม cot หนึ่งร้อยสิบห้าพายส่วนหก ก็คือส่วนกลับของแทนก็จะได้รูทสาม เสร็จแล้วครับ ตรงนี้หมุนให้ถูกแล้วกันนะครับ ทำเป็นจำนวนคละก่อนแล้วก็หมุนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ